ภัยพิบัติธรรมชาติในพื้นที่ภาคใต้นั้นจะมีภัยในลักษณะเดียวกับภาคเหนือคือน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่มเนื่องจากภาคใต้มีพื้นที่ภูเขาสูงเช่นกันนอกจากนี้ในช่วงฤดูร้อนบางพื้นที่ยังมีภัยแล้งเกิดขึ้นเช่นกัน
ภาคใต้เองเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของมันก็ส่วนใหญ่ก็จะปลายปี เรียกว่าทางฝั่งอันดามันแล้วกันฮะก็จะมีช่วงนี้ก็จะเกิดแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเข้าสู่ภาวะปกติแต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันออกหรืออ่าวไทยลงไปนราธิวาสก็ช่วงปลายปีก็จะเกิดเรื่องของฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากคลื่นลมทะเลซัดฝั่ง รวมถึงเกาะแก่งต่างๆก็จะมีผลกระทบในภาวะช่วงนี้ในพื้นที่บางประจวบคีรีขันธ์หรือในบางพื้นที่ก็จะมีผลกระทบเรื่องภัยแล้งซึ่งเป็นองค์ประกอบที่มันวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยคือภาคใต้เองก็เช่นกันน้ำจะมาเร็วไปเร็ว คือมาแล้วก็จากอีกจังหวัดหนึ่งก็จะไหลไปสู่อีกจังหวัดหนึ่งเพื่อลงสู่ทะเลก็เส้นทางการไหลของน้ำเราก็จะมีแนวทางในการ ย้ำเตือนบอกกล่าวกันตั้งแต่ต้นน้ำให้รับรู้แล้วก็บอกให้กลางน้ำหรือปลายน้ำรับทราบเช่นกัน
ภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบมีทิวเขาที่สำคัญได้แก่ทิวเขาตะนาวศรีทิวเขานครศรีธรรมราชทิวเขาภูเก็ตโดยมีทิวเขาสันกลาคีรีเป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียมีแม่น้ำสายสำคัญได้แก่แม่น้ำกระบุรีแม่น้ำตะกั่วป่าแม่น้ำท่าทองแม่น้ำตรังแม่น้ำพุมดวงแม่น้ำหลังสวนแม่น้ำตาปีแม่น้ำปากพนังแม่น้ำปัตตานีแม่น้ำสายบุรีและแม่น้ำโกลกนอกจากนั้นภาคใต้ยังเป็นพื้นที่ที่มีคาบสมุทรทะเลขนาบอยู่สองด้านคือด้านอ่าวไทยตะวันออกและด้านทะเลอันดามันตะวันตกด้วยภูมิประเทศที่มีภูเขาสูงจำนวนมากจึงทำให้ลักษณะภัยพิบัติทางธรรมชาติมีความเกี่ยวข้องกับน้ำซึ่งมีอันตรายไม่แพ้ภาคอื่นๆ
ทาง ภาคใต้เองเนี่ย ภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ยจะเป็นลักษณะของน้ำ ท่วม เป็นหลักแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลแต่ก็จะมีผลกระทบกับพื้นที่ที่น้ำพาไปผ่านไปที่ลาดเชิงเขาก็เกิดดินโคลนถล่มดินไหลเกิดในพื้นที่ที่ราบลุ่มต่ำก็น้ำท่วมเกิดน้ำล้นตลิ่งตามเส้นทางไหลของน้ำตรงนี้เองก็มีแนวทางในการให้ความรู้เช่นเดียวกับภาคอื่นๆก็แนวทางในการอยู่ได้ก็คือส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนในพื้นที่ที่เป็นชุมชนเข้มแข็งที่ต้องดูแลตนเองเช่นกันครับ
หนึ่งชุมชนตัวอย่างในพื้นที่ภาคใต้ที่อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ภูเขาสูงที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่าน ซึ่งที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์ดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลัน เช่นเดียวกับพื้นที่สูงในภาคอื่นๆทำให้ชาวบ้านตระหนักถึงการเรียนรู้ภัยพิบัติทางธรรมชาติเหล่านั้นและเริ่มศึกษาทำความเข้าใจเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้
ที่ผ่านมาเนี่ยในการฝึกเพื่อการป้องกันและเตือนภัยพิบัติโดยการใช้วิทยุสื่อสารภาคประชาชนนะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ลงมาจัดฝึกอบรมให้2ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยจัดที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ครั้งที่2เป็นการปฏิบัติการในพื้นที่จริงนะครับ ที่อำเภอวิภาวดี หลังจากนั้นนี่ก็จะให้พี่น้องแยกย้ายกันไปอยู่ตามแต่ละหมู่บ้านทั้ง พื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับ แล้วก็ให้มีการ เตือนภัยพิบัติกันจริงๆนะครับ โดยใช้ระบบการสื่อสาร
การฝึกซ้อมสร้างความเข้าใจสามารถนำไปใช้ในสถานการณ์จริงเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นชาวบ้านจึงพร้อมสังเกตการณ์ด้วยตนเอง
ในพื้นที่ต้นน้ำเนี่ย วิธีการเฝ้าสังเกตที่จะเตือนภัยเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือ ดู ระยะเวลาที่ฝนตกว่าฝนตกเนี่ยใช้ระยะเวลาสักกี่วันนะครับ1วัน2วัน3วันนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตก3วันขึ้นเนี่ยเตรียมตัวอพยพได้เลยนะครับ ว่าจะเกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากแน่นะครับ แต่ถ้าเกิดในช่วงวันแรกวันที่2นี่เป็นช่วงของการเฝ้าระวังนะครับ นั่นคือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่2นี่ดูสีของน้ำในลำห้วยนะครับ ถ้าเกิด น้ำใสปกตินี่ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิด มีน้ำออกสีดำหน่อยๆเนี่ยนี่แสดงว่าถึงในหมู่บ้านไม่ตก แต่ว่าพื้นที่ในป่าที่เป็นป่าต้นน้ำเนี่ยฝนตกใหญ่ นะครับ แต่ถ้าเกิดมีสีเหมือนสีชา นะครับ แล้วก็น้ำมีฟองเยอะ นี่แสดงว่าทั้งพื้นที่ต้นน้ำและ ในหมู่บ้านฝนตกหนักนะครับ นี่คือเรื่องที่2นะครับที่ สังเกตในลักษณะของน้ำนะครับเรื่องที่3เนี่ยก็ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ดูมดดูปลวก เวลามดปลวกมันขึ้นที่สูงนั่นแสดงว่าน้ำกำลังจะท่วม นะครับ นี่โดยสรุป ในส่วนของปลายน้ำเนี่ยถ้าเกิดข้างบนนะครับ พี่น้อง ในอาสาสมัครเฝ้าระวังเนี่ยเขาได้สังเกต3อย่างเมื่อกี้นะครับที่บอกให้ฟัง นะครับ สีน้ำ ลักษณะมด นะครับ แล้วก็ การไหลของน้ำนะครับ ก็ดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในเรื่องของการพยากรณ์ ภาวะอากาศนะครับ แล้วก็ฟังจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
องค์ประกอบต่างๆตั้งแต่การเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องการสังเกตมวลน้ำที่ไหลลงมาจากพื้นที่ต้นน้ำสีที่เปลี่ยนไปและภูมิปัญญาชาวบ้านการสังเกตสัตว์เล็กน้อยใหญ่อย่างมดปลวกนำไปสู่ขั้นตอนการประเมินสถานการณ์ว่าน้ำป่าจะไหลมาถึงชุมชนในระยะเวลาประมาณเท่าไหร่และประมาณการต่อไปว่าควรทำอะไรเช่นการยกของขึ้นที่สูงเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงจนถึงขั้นอพยพไปอย่างที่ปลอดภัย
นะครับ เมื่อได้ข้อมูลเหล่านี้มาเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบ ก็จะใช้วิทยุสื่อสารในการสื่อสารให้กับพี่น้องที่อยู่ปลายน้ำได้รับทราบนะครับ เพราะในพื้นที่ลุ่มน้ำคลองยันเนี่ย ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ น้ำจะไหลใช้เวลา สักประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดข้างบนเนี่ยมีน้ำป่ามาหรือมีน้ำลงมาเยอะเขาเตือนภัยเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงน้ำก็จะมาลงถึงด้านล่างถึงปลายน้ำเขาก็ สามารถที่จะเอา สัตว์เลี้ยงนะครับ เอารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เครื่องมือทางการเกษตรที่อยู่ริมน้ำหรืออยู่ในที่ต่ำเนี่ยเอาขึ้นไว้ที่สูงนะครับเขาก็จะมีความปลอดภัย
นอกจากนั้นภัยดินโคลนถล่มนั้นเป็นสิ่งเลวร้ายอันตรายอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคใต้หากพื้นที่ต้นน้ำไม่สามารถอุ้มน้ำเอาไว้ได้ดินเริ่มเปียกชุ่มจนไม่มีแรงยึดเกาะตัวกันก็จะเป็นเหตุให้หน้าดินและเนื้อดินพังทลายหลากมาพร้อมกระแสน้ำได้เช่นกันดังนั้นนอกจากการสังเกตเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากวิธีการสังเกตดินโคลนถล่มก็จะมีความสำคัญไม่แพ้กัน
ช่วงนี้ที่ว่าฝนตกมานานอย่างนี้รู้สึกว่าดินมันเริ่มอิ่มตัวนะครับน้ำ จากปกติลำห้วยเล็กๆที่ว่ามันตกครั้งแรกมันจะไม่ค่อยไหลนะครับแต่ว่า น้ำเริ่มไหลตามลำห้วยเล็กๆอย่างนี้ต่อเนื่องกันหลายๆวันแสดงว่าดินเริ่มอิ่มตัวแล้วเพราะน้ำมันสามารถไหลห้วยเล็กๆมันสามารถมีน้ำไหลแล้วแสดงว่าน้ำมันเริ่มหยดออกจากภูเขาเลย ทีนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังว่าถ้ามีฝนตกต่อเนื่องไปอีกสัก 2-3 วัน 4-5 วันก็แล้วแต่นะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องดินสไลด์นะครับ ถนนหนทางอะไรต่างๆก็เริ่มลำบากเลยช่วงนั้นเพราะว่าดินมัน ซับน้ำเต็มที่แล้วแต่ถ้ากรณีว่าถึงว่า ซับน้ำเต็มที่ก็จริงแต่ถ้าฝนเว้นวรรคให้สัก2 วัน 3 วันอย่างนี้มันก็ หลังจากนั้นตกมาใหม่ก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับกว่าจะเจอปัญหานั้นก็ถือว่าตระหนักมากนะครับ
ไม่ว่าภาคใดก็ตามหากภูมิประเทศคล้ายคลึงกัน เช่นมีภูเขาสูงที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่าน ก็สามารถเกิดภัยพิบัติธรรมชาติได้ไม่แตกต่างกัน ดังนั้นการเรียนรู้ภัยในพื้นที่ตนเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในการดำรงชีวิตอย่างปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ความร่วมมือระหว่างราชการและประชาชน จะนำไปสู่แผนอพยพที่รวดเร็ว คล่องตัว และลดความสูญเสียได้อย่างดีเยี่ยม อย่างไรก็ตามในภาคใต้เองและทุกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัย หัวใจหลักของความปลอดภัยจากภัยพิบัติธรรมชาติ คือประชาชนในพื้นที่เสี่ยง มีความรู้ความเข้าใจในภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตนเอง และสามารถช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้คนรอบข้างในชุมชนได้ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ชุมชนเข้มแข็ง และอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างไร้ความสูญเสีย ภัยพิบัติรู้ทันรับมือได้ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร